สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับโออีกแล้วในช่อง madamoh channel ตรงนี้มีแต่ที่ดินราคาถูกๆและเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของทุกแปลงเลยนะคะ ไม่มีบวกไม่มีเพิ่มแม้แต่บาทเดียวเลยค่ะ วันนี้นะคะโอมาอยู่ที่ตำบลหินตั้งอำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายกอีกแล้วนะคะ เพื่อจะพาทุกท่านชมที่ดินแปลงนี้ สวยมากนะ บรรยากาศดีมากบอกเลยว่าแปลงนี้ติดริมเขื่อนแบบนี้เลยเห็นไหมบรรยากาศดีมองเห็นป้ายเขื่อนเลยเห็นไหมคะนี่ อยู่ตรงนี้เลยเห็นไหมคะ แปลงนี้นะคะมีเนื้อที่ทั้งหมด สิบห้า ไร่ หนึ่ง งาน สามสิบเอ็ด ตารางวานั่นเองทางเจ้าของนั้นต้องการขายในราคา สามล้านห้าแสน บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคานี้เป็นราคาที่รวมค่าโอนภาษีให้ทั้งหมดเลย ที่ดินแปลงนี้นะคะ พิเศษมากๆ พิเศษตรงที่ว่าติดถนนสามด้าน อย่างด้านที่โอเดินข้ามมาเมื่อสักครู่นะคะ เป็นถนน วิ่งเลียบเขื่อนขุนด่าน ซึ่งถนนเส้นนี้จะติดเลียบกับหน้าที่ดินของเรายาวถึงเกือบสองร้อยเมตรนะคะ แล้วก็ อีกสองด้านที่ติดเนี่ยด้านละประมาณร้อยกว่าเมตร มีติดคลองสาธารณะอยู่ฝั่งนี้ด้วยนะคะ ติดที่เราเหมือนกัน ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ในแหล่งรวมของสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ท่องเที่ยวเนี่ยไม่ต้องพูดถึงในท่องเที่ยวธรรมชาติหรือว่าจุดไฮไลท์ทั้งหมดของจังหวัดนครนายกอะล้อมรอบที่ดินแปลงนี้เลย เลยนะคะ รวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวแบบธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นล่องแก่นนะคะ น้ำตกเนี่ยก็คือ หนึ่งถึงสาม กิโลรอบๆตรงนี้ แล้วก็รวมถึงนะคะร้านอาหารชื่อดังอาหารอร่อยที่อยู่ใกล้กับเขื่อนเนี่ยเยอะแยะมากมายนะคะ ล้อมอยู่ตรงนี้ รวมถึงอีกอันหนึ่งคือรีสอร์ทนั้นขาดไม่ได้เลยนะคะ รีสอร์ทชื่อดังๆหลายแห่งมากที่อยู่ล้อมรอบที่ดินแปลงนี้นะคะ แปลงนี้บอกเลยว่าเหมาะที่จะทำเป็นรีสอร์ทโรงแรมนะคะ หรือจะทำเป็นตลาด หรือจะทำเป็น จุดเช็คอินของจังหวัดนครนายก หรือว่าจะทำเป็นจุดแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดนครนายกก็ได้นะคะนี่อยู่ตรงนี้เลย ลักษณะของที่ดินแปลงนี้คือด้านหน้าเนี่ยยาวมากนะคะ ติดถนน แล้วก็ ภายในที่ดินอ่ะคือจะมีผลไม้ที่ปลูกอยู่และมีการดูแลดีดีมากและดีตลอดเลยนะ มีคนดูแลทุกวัน ซึ่งมีผลไม้มากมายปลูกอยู่หลายร้อยต้นหลายพันต้น ไม่ว่าจะเป็นต้นมะยงชิดนะคะ ขนุน ลองกองนะคะ ส้มโอ หรือว่าอีกมากมายที่มีอยู่ตรงนี้เดี๋ยวจะพาทุกท่านเข้าไปชมนะคะ ก่อนที่เราจะไปชมที่ดินแปลงนี้นะโอ้ให้ทุกท่านเนี่ยชมภาพบรรยากาศจากมุมสูงก่อนเนาะแล้วค่อยมาดูพื้นราบกันไปกันค่ะ ตอนนี้นะคะโอมายืนอยู่ถนนอีกด้านหนึ่งนะคะ ตรงนี้เรียกว่าเป็นด้านหน้าของที่ดินเลยแล้วกันเนาะ ถนนเส้นนี้นะคะ มาจากหน้าเขื่อนเนี่ยประมาณสองร้อยเมตรก็ถึงที่ดินแปลงที่เราขายนั่นเองนี่อยู่ตรงนี้เลย อ่านี่เลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ติดกับสันเขื่อนแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหม ป้ายชื่อเขื่อนขุนด่าน ปราการชลนี่เลยเห็นไหม อ่ะปัจจุบันนะคะที่ดินแปลงนี้เป็นสวนผลไม้บางส่วนนะคะ แล้วก็บางส่วนเนี่ย ก็เป็น ที่ดินเปล่า พื้นที่เปล่าๆว่างๆที่ปูหญ้าไว้เนาะ นี่เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นถนนผ่านด้านหน้านะคะ ลักษณะที่ดินแปลงนี้นะคะ ติดถนนสามด้านนะคะ อย่างตรงนี้โอเรียกว่าเป็นด้านหน้าแล้วกันเนาะตรงมาจากหน้าเขื่อนเนี่ยก็จะติดถนนเส้นนี้ ถนนเส้นนี้นะคะ ความยาวที่ติดถนนเลยที่ดินแปลงเนี่ยคือประมาณเกือบเกือบสองร้อยเมตรเลยนี่ อันนี้คือมาจากหน้าเขื่อนนะนี่เห็นไหม อีกด้านหนึ่งก็คือไปสันเขื่อนตรงนี้ด้านข้างนี่นี่นี่ อีกประมาณร้อยกว่าเมตรแล้วก็ด้านหลังของกล้องอีกประมาณร้อยกว่าเมตรพูดง่ายๆติดถนนสามด้านเลยแปลงนี้นะคะสวยมากแต่ข้อเสียนิดเดียวที่ตินะคะคือต่ำจากถนนนี่ น่าจะประมาณเกือบเกือบสองเมตรโดยประมาณนะแล้วก็บนที่ดินแปลงนี้ผลไม้ที่ปลูกไว้นะมีมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นขนุนนะคะก็มีเยอะมากพันธุ์อะไรอันนี้จำไม่ได้ต้องมาดูเองนะคะหรือว่าจะเป็นมะยงชิดพันธุ์ทูนเกล้าหรือพันธุ์ไข่ไก่เนี่ยเยอะมากนะคะที่ปลูกไว้นอกจาก ขนุนมะยงชิดที่บอกมาแล้วนะคะก็ยังมีลองกองนะคะยังอีกเยอะแล้วก็มี นอกจาก ผลไม้ที่กล่าวมาแล้วนะคะก็ยังมีลองกองนะคะอีกมากมายแล้วก็มี ส้มโอ อีกเยอะเลยนะคะมังคุดก็มีเยอะ คือรวมๆแล้วบอกเลยว่าเป็นสวนผลไม้แล้วกันที่ติดกับเขื่อนเลยเขื่อนขุนด่านนะคะนี่ อ่ะเดี๋ยวจะพาทุกท่านเข้าไปชมเนาะคือให้ทุกท่านชมประมาณของที่ดินเนี่ยจากด้านหน้าถนนก็จะอยู่ประมาณนี้แต่เดี๋ยวจะพาไปดูใต้ต้นไม้แต่ละจุดว่ามันเป็นแบบไหนเนาะนี่อ่ะ แป้งนี้นะบอกก่อนว่าพิเศษมากๆก็คือว่า ล้อมรอบด้วยสถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะคะ ตรงนี้นะคะเหมาะมากๆเลยจะทำเป็นรีสอร์ทก็ได้หรือจะทำเป็นโรงแรมที่พักที่เช่าจะทำเป็นตลาดก็ดีนี่ ที่ดินแปลงนี้นะคะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนี่ อ่ะนี่นะคะตะวันตกอยู่ตรงนี้ นะคะสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณสามสิบเมตรโดยประมาณนะคะ อ่าเดี๋ยวจะพาทุกท่านเข้าไปชม ด้านในอุโมงค์ต้นไม้นะคะแต่จริงๆนะคะต้นไม้เนี่ยเยอะมากเลยนะณจุดที่โอมายืนอยู่เนี่ยเป็นจุดที่เหมือนเป็นสนามหญ้าโล่งๆนะคะ นี่เห็นไหมอย่างที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะคะก็คือต้นมะยงชิดนะคะนี่ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นี่ อันนี้เป็นขนุนต่อไปก็จะเป็นมะม่วงมีกระท้อนโอ้ยมีเยอะเยอะมากเยอะมากเยอะจริงๆเลยอ่ะ อันนี้โอจะให้ทุกท่านชมนะคะลักษณะของ อ่าสนามหญ้าแล้วกันแล้วก็ภูเขาล้อมเลยคือตรงนี้เป็นเขื่อนเนาะ เรื่องวิวเขาไม่ต้องพูดถึงค่ะล้อมกายล้อมใจเลยนี่ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปเข้าอุโมงค์มะยงชิดกันนี่ อ่ะเข้าตรงนี้เลยแล้วกัน นี่ก็จะเป็นบรรยากาศสวนมะยงชิดนะคะอีกมุมหนึ่งของในที่ดินแปลงนี้บนเนื้อที่ประมาณสิบห้าไร่กว่าเนี่ยนี่คือมะยงชิดทั้งหมดเลย จะเรียกว่าดงมะยงชิดก็ได้นะเดี๋ยวเราจะไปดูส้มโอต่อมาเลยค่ะ นี่นะคะก็คือเป็นสวนส้มโอหรือว่ามุมของต้นส้มโอที่จะเป็นแบบว่าลักษณะอยู่กันเป็นกลุ่มนี่เลย แต่ละต้นนะบอกเลยว่าผลผลิตแน่นมากนะคะ ก็คือมีตามธรรมชาตินะคะ ปล่อยร่วงบ้างอยู่บนต้นบ้างนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับการดูแลหรือว่าการรักษาของผลไม้ชนิดนั้นๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูดงขนุนต่ออยู่ตรงนู้นไปกันค่ะส่วนตรงนี้นะคะที่ผมมายืนอยู่เนี่ยก็คือจะเป็นลักษณะดงของต้นขนุนนั่นเอง ซึ่งจะเป็นแบบขนุนเยอะมากพันธุ์อะไรไม่รู้ต้องมาดูเอาเองค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูดงของ ต้นมังคุดต่อตามมาค่ะ ตอนนี้นะคะโอมายืนอยู่ในดงต้นมังคุดนั่นเอง โอเรียกว่าดงเลยนะ เพราะว่าเยอะมากอะอย่างเช่นฝั่งนี้ ต้นมังคุดทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็นี่ถ้าเรามองไกลๆไปเราจะมองเห็น เขื่อนขุนด่านอยู่ติดกับเราเลยเห็นไหมคะนี่ นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะจะมีต้นลองกองอยู่นี่ แถวนี้นะคะ นอกจากมีมังคุดที่เป็นโซนโซนขนุนที่เป็นโซน แล้วก็มีส้มโอมะยงชิดแยกเป็นโซนแล้วนะ ยังมีต้นไม้ผลไม้ที่หลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นต้นมะไฟลองกองก็ปลูกทั่วเต็มพื้นที่บนเนื้อที่ประมาณสิบห้าไร่กว่าๆนะคะ ท่านใดที่สนใจเนี่ยลองเข้ามาดูด้วยตัวท่านเองนะคะ เตะส้มโอตลอดทางนะ เหมือนเตะบอลยังไงไม่รู้ <laughs> นี่เลยค่ะ นี่ส้มโอ เยอะมากแน่นไปหมดเลยทั้งต้นเลยนะ ถึงแม้ว่าต้นจะล้มแล้วก็ตาม จริงๆแล้วนะคะ ฝั่งนี้จะมีอ่ารั้วลวดหนามกั้น ระหว่างบ้านชาวบ้าน กับที่ดินของเรานะ มา เดี๋ยวเราจะเดินกันไปเรื่อยๆนะคะ หู เยอะมากจริงๆนะคะ ที่ดินนอกจากได้บรรยากาศอยู่ริมเขื่อนนะคะ ติดเขื่อนเลยติดถนนสามด้านแล้วยังได้สวนผลไม้อีก ถือว่าใครได้ไปนะ สุดคุ้มเลยนะคะ ถึงแม้ว่าราคาเป็นไร่ละสามล้านห้าแสนบาทก็ตามนะคะ อ่ะไปดูต่อปะ นอกจากต้นไม้ทั้งหมดที่เราบอกมานะ ยังมองเห็นอยู่อีกต้นหนึ่งที่เราไม่ได้เอ่ยถึงเลยคือต้นมะไฟมีอยู่ตรงนี้ นี่ นี่เลยค่ะต้นมะไฟ มะไฟก็มี มะละกอก็มีนะคะนี่ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกจุดหนึ่งที่เจ้าของนั้นใจดีมากยกให้เป็นของหลวงมาตามมา นี่เลยค่ะถึงแล้วส่วนนี้นะคะก็เป็นส่วนที่ทางเจ้าของนั้นได้ยกให้เป็นของหลวงซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำหรือว่าเอาไว้กักเก็บน้ำใช้นะคะเป็นของหลวงนี่อยู่นี่ ตัดพื้นที่บางส่วนนะคะให้เป็นของหลวงซึ่งในเนี้ยไม่ได้ว่าเป็นน้ำลึกมากนะตอนนี้มองเห็นปลาเต็มไปหมดเลยเนี่ยเยอะมากเลยสระบัวซึ่งติดกับที่ดินของเราเป็นแนวตรงเหมือนกันนะแต่ว่าใครที่มาอยู่ตรงนี้ก็สามารถดึงน้ำมาใช้ได้นะคะแล้วก็มองเห็นเขื่อนเห็นไหม นี่ประตูน้ำอยู่ตรงนี้เลย เวลาที่เราสร้างบ้านหรือเรายืนอยู่ตรงเนี้ยเราจะมองเห็นเขื่อนแล้วก็ฝั่งนี้ติดกับเราก็จะมีรีสอร์ทนะคะฝั่งตรงข้ามนะ โอเคเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชมภาพจากด้านบนเขื่อนลงมาข้างล่างอีกสักนิดนึงเนาะเพื่ออยากให้ทุกท่านนั้นได้เห็นถึงบรรยากาศหรือว่าภาพรวมๆของที่ดินของแปลงนี้นะแต่ว่ามองเห็นมากน้อยแค่ไหนอันนี้เรายังตอบไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่ได้ขึ้นไปข้างบนแต่ยังไงก็จะพาทุกท่านชมจะได้ได้บรรยากาศทุกๆมุมของที่ดินแปลงนี้ไปกันค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปเช่ารถกอล์ฟนะคะเพื่อจะพาทุกท่านชมที่ดินแปลงที่เราจะขาย นี่ตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่ดินแปลงที่เราขายแล้วซึ่งอยู่ตรงนี้แล้วนะวันนี้พยายามนะคะเช่ารถกอล์ฟเพื่อจะให้ทุกท่านชมที่ดินแปลงนี้ไปชมกัน นี่เลยค่ะที่ดินแปลงที่เราขายนะคะอยู่ตรงนี้เลยนี่ สังเกตตรงนี้นะคะมีบ่อน้ำนี่เวิ้งนี้เลยนะคะตอนนี้เป็นทิศที่อ่าตะวันตกพอดีเนาะย้อนแสงมันก็เลยอาจจะแบบว่ามองภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ อ่าแล้วก็ดูตรงนี้นะคะ นี่อันนี้จุดประตูน้ำนะคะตอนนี้ กำลังแบบเปิดน้ำหรือระบายน้ำออกมาเนาะเห็นไหม สวยมากเลยนี่ อันนี้ก็จะมีป้ายนะคะเขื่อนขุนด่านปราการชลอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นสันเขื่อนเนาะเห็นไหม สูงมากสูงมากสูงจริงๆนะคะ นี่อันนี้ก็เป็นที่จอด เฮลิคอปเตอร์อยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ถนนรันเวย์แล้วกันเนาะ สามารถขับรถชมวิวรอบเขื่อนได้นี่สวยมากบรรยากาศดีมากเลยเห็นไหม บรรยากาศดีจริงๆเลยค่ะ นี่เลยรถที่เราเช่ามานะคะอันนี้ก็จะเป็นทางที่ เราขับรถมา อ่ะเดี๋ยวให้ชมน้ำฝั่งนี้นิดนึงนะน้ำเยอะมากค่ะน้ำเกือบจะเกือบจะล้นออกมาแล้วนี่น่ากลัวมากเลย ดูสิ นี่ น้ำเยอะมากเลยนะคะแต่ก็สวยค่ะนี่เห็นไหมคะ ประตูน้ำอยู่ตรงนี้เลยใกล้ๆนะคะ ว้าวน้ำจะล้นอยู่แล้ว นี่อ่ะ บรรยากาศโดยรวมของที่ดินที่เราจะพาชมก็จะประมาณนี้เลยนะคะมุมสูงจาก บนเขื่อนเลย โดยรวมของที่ดินแปลงนี้ที่เราขายก็ประมาณตามนี้เลยนะคะได้ทั้งภาพบรรยากาศมุมสูงมุมต่ำแบบหลายๆมุมเลยเนาะอ่ะสำหรับท่านที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชมก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากเลยที่รับชมคลิปนี้คลิปหน้าเราจะมาพบกันใหม่ลาไปก่อนค่ะ